มาเล่นเร็วเลยครับได้ด้วยครับทางเบนเดนจอห์นสันแล้วคืนมาลูกนี้อันตรายแล้วสิครับโอ้โห1-0เลยครับ โอ้ลูกโตกลับมาครับแล้วได้จบโดยชโวอโวดียี่ครับ
โอ้โห
คาร์วอเกอร์ปีเตอร์ อีกทีหนึ่งครับเปิดมาอ้าวจับแล้วดีดมาหมุนตัวยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสุดยอดครับไทโวอโวดียี่
โอ้โห
เซาแธมป์ตันซ้ายสปินขึ้นมาครับอาร์มสตรองขวาเมียคารัสเลือกอาร์มสตรองเข้าซ้ายกลับไปอัลคารัสโอ้โหถ้าเข้านี่อาจจะต้องดูธงหน่อยนะครับ แต่โอ้โหตอนแรกคิดว่าจะไม่เข้าแม่โอ้โหเอาแล้วครับไล่มาแล้ว โอ้โหลิยันโก้ตัวสำรองครับ โอ้จะลูกเหลือไหมเรียบร้อยเลยครับโอ้โห นานๆมาทีแต่มาแล้วได้ประตูครับดานิโลครับ
โอ้โดนสปัดปลายเท้าหน่อยเดียวครับโอ้โห นี่คือดาวซันโวของแซมตันนะครับ
ไม่อยากจะดูแล้วแฟนฟอเรสต์บอลตกมาเคลียร์เที่ยวมาแล้วเป่าชัดทีครับโอ้โห